เคมีกระฉูดพระเอกคนแรกของมินพีชญาหลังอิสระลงตัวที่หนุ่มเซอร์คนนี้ในที่สุดเปิดตัวแล้วผลงานการแสดงแรกหลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระของนางเอกสาวมินพีชญากับภาพยนตร์ดราม่าคอมเมดี้ชื่อไสหัวไปในส่วนเกินจ่อลงโรงฉายทั่วประเทศ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยสาวมินจะประชันบทบาทเป็นครั้งแรกกับพระเอกมาดเซอร์อนันดาเอเวอริงแฮมโดยภาพโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเรียกได้ว่าโรแมนติกมากๆพร้อมเก็บภาพเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์มาให้ชมเรียกน้ำย่อยกันก่อนกับภาพของอนันดาและมินที่อยู่ใต้ร่มคันเดียวกันท่ามกลางสายฝนภาพยนตร์ไสหัวไปในส่วนเกินเล่าถึงผักกาดมินสาวช่างฝันที่เจอมรสุมชีวิตจนต้องทำให้ต้องลาออกจากงานอย่างกระทันหันแถมแฟนยังแอบไปมีกิ๊กและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือพบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองดราม่ากระหน่ำชีวิตขนาดนี้แต่ก็ยังยิ้มได้เพราะพ่อแม่และเพื่อนๆคอยให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นคิมหันไต้ฝุ่นเกย์หนุ่มที่ไปแอบหลงรักผู้ชายที่รังเกียจเพศที่สามยาดาหมอเจี๊ยบหญิงสาวที่ฝันจะเป็นแชมป์มวยโลกระดับโลกเอมมี่เมโกะบ้างานและยอมทำทุกอย่างเพื่อหัวหน้าชาวเกาหลีรวมถึงสิตาซานิเพื่อนใหม่ข้างเตียงซึ่งมีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กและกำลังใจสำคัญสุดคือชายหนุ่มที่อยู่ใต้ร่มคันเดียวกันนั้นหมอกวินอนันดาความสัมพันธ์ที่เริ่มพัฒนาท่ามกลางมรสุมของทั้งคู่ชีวิตรักของผักกาดและหมอกวินจะลงเอยอย่างไรความห่วงใยที่ประกาศมีให้กับเพื่อนและพ่อแม่ได้ส่งผลอะไรกับพวกเขาบ้างทุกเรื่องราวและทุกอารมณ์มีจุดจุดจุดขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ